ญาติโยมทั้งหลาย เคยไหมที่รู้สึกว่าตัวเองนั้นสำคัญเหลือเกิน สำคัญกว่าใครๆในโลกนี้ อาตมาเองก็เคยเป็น มีโยมคนหนึ่งมาปรึกษาอาตมาว่า หลวงพ่อคะ หนูรู้สึกว่าทำอะไรก็ไม่ถูกใจคนอื่นไปหมดเลยค่ะ น้อยใจเหลือเกิน อาตมาก็ถามกลับไปว่า โยมคิดว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้น โยมตอบว่า ก็หนูทำดีที่สุดแล้ว แต่เขาก็ยังว่าหนูอยู่ดี อาตมาเลยบอกโยมไปว่า โยมกำลังยึดติดกับตัวตนมากเกินไป อัตตามันบังตาบังใจอยู่ ลองปล่อยวางดูบ้างสิ แล้วอาตมาก็สวดให้ฟังว่า อนิจจาวตสังขารา อุปาทวยธัมมิโน อุปปัชชิตวานิรุชฌันติ เตสังวูปสโมสุโข แปลว่า สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ มีความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป การเข้าไปสงบระงับสังขารเหล่านั้นได้เป็นสุข โยมฟังแล้วก็เงียบไปพักหนึ่ง แล้วก็บอกอาตมาว่า หนูพอจะเข้าใจแล้วค่ะ หนูจะลองดู ญาติโยมทั้งหลาย การลดอัตตาลงนั้นไม่ใช่การดูถูกตัวเอง แต่การเปิดใจให้กว้างขึ้น มองเห็นความจริงว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นไม่เที่ยง เราไม่ใช่ศูนย์กลางของจักรวาล ลองปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในตัวตน แล้วใจจะปลอดโปร่งโล่งสบายอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ขอให้ทุกท่านเจริญในธรรม พิจารณาความจริงของชีวิต แล้วท่านจะพบความสุขที่แท้จริง หากท่านเห็นว่าธรรมะนี้เป็นประโยชน์ โปรดติดตามเพื่อรับฟังธรรมะดีๆ ที่จะช่วยให้ชีวิตของท่านสงบเย็นยิ่งขึ้นไป